ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนี่เรียกว่าอยู่ในช่วงของคำว่าเช็คเรตติ้งนะหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยนะคะ มีคนคุยเยอะนะ คุยหลายคนคบหลายคน แต่ก็อาจจะยังไม่ได้จริงไม่ได้จัง ยังไม่ได้ชัดเจนกับใครนะคะ เรียกว่าอาจจะแบบยังไม่ใช่อ่ะนะ <laughs> สำหรับคุณ บางคนนี่ค่อนข้างจะหวงแหนความโสดด้วยนะ เพราะ The Fool รักอิสระนะคะ ไม่ชอบการผูกมัด ไม่ชอบการยึดติดนะคะ คุยกับใครสบายใจก็มักจะคุยอยู่กับคนคนนั้น ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่นี่ต้องพยายามมองหากิจกรรมทำร่วมกันนะ เพราะรักมันจะเหงา รักมันจะอ้างว้าง มันจะรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวนะคะ ทานข้าวร่วมกัน พาคนรักไปเที่ยว ไปพักผ่อน ไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ให้มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะ รักมันก็จะได้ไม่ดูเงียบ ไม่ดูเหงาจนเกินไป ด้วยอิทธิพลของราชินีเหรียญนะ มันมีความเหงานะคะ ยิ่งถ้าในเรื่องของสุขภาพเนี่ย สุขภาพจิตสุขภาพใจค่อนข้างจะสำคัญมากเลยนะ คนวันพฤหัสนะคะ เรียกว่ามันจะมี